กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนครับผม พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีมีแนวทาง รัฐบาลไทยพี่น้อง รัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ดพี่น้อง นะครับ แนวทางพ่อใจดี เสียให้แนวทางสามโตเม็ดเดียวหางเดียวพี่น้อง พร้อมกับเลขล่าง หางเดียวชุดเดียวคือกันพี่น้องนะครับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีให้ติดตามพ่อใจดีไปพี่น้อง นะครับเนาะบ่เสียหายพี่น้อง นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี มักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับ พ่อใจดีก็ได้ศึกษาร่ำเรียนวิชามากคือกันพี่น้องนะครับเนาะบ่แม่นสิเอามาลง สุมสี่สุมหาพี่น้องนะครับ พ่อใจดีก็ พยายามที่สุดพี่น้องที่สิให้พี่น้อง เอฟ ซี พ่อใจดีมีความสุข มีโชคมีความโชคดีนะครับเนาะ สิได้ติดตามพ่อใจดีไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับเนาะงวดวันที่สิบหกกุมภาเนาะพี่น้องวันที่สิบหกกุมภาเนาะ วันที่ สิบหก กพ สองห้า หกเจ็ดพี่น้องนะครับ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งบนได้พี่น้องเด้อ วิ่ง บน วิ่งบน หนึ่งได้พี่น้องเด้อ วิ่งบนหนึ่งพี่น้องนะครับผู้ใดมักกะจัดขัดกะพานได้พี่น้องเด้อ พ่อใจดีวิ่งบนบนชุดนี้หนึ่งมาแห้งพี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อใจดีสิจับคู่ให้พี่น้องสามตัวเม็ดเดียวได้พี่น้องเด้อ นะครับผู้ใดมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดใดพี่น้องนะครับ ผู้ใด งวดนี้ถ้าบ่ถ้าบ่มีหนึ่งถือว่าผิดนะครับเนาะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างของพ่อใจดีนะครับ งวดนี้พ่อใจดีคัดขึ้นมาเป็นพิเศษ เอามาไว้ต้อนรับพี่ต้อนรับน้องนะครับ เอามาไว้ต้อนรับพี่ต้อนรับน้อง ชุดเดียวหางเดียวพี่น้อง ถ้าผู้ใดตามพ่อใจดีก็ตามพี่น้องนะครับเนาะถ้าผู้ใดมั่นใจเชื่อใจพ่อใจดีก็ตามพี่น้องนะครับเดี๋ยวพ่อใจดีสิจับให้ให้พี่น้องไปตัดเอา มักตัวใดก็ตัดเอาได้พี่น้องได้เพราะว่าให้สามตัวเม็ดเดียวให้พี่ให้น้องไปตัดไปพิจารณาไปคิดเอาว่าตัวใดมันสมควรมาบ่มาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแนวทางพ่อใจดีในความมั่นใจพ่อใจดีเนาะคัดสรรออกมาแล้วคัดออกมาแล้วให้พี่น้องบ่ให้พี่น้องหลายตัวเนาะให้พี่น้องตัวเดียวพี่น้องสิบ่ได้ปวดหัวนะครับเนาะนี่ครับแนวทางพ่อใจดีเดี๋ยวพ่อใจดีสิจับคู่ให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณาอีกเทื่อนึงว่าสมควรลงทุนบ่น่าลงทุนบ่พี่น้องนะครับเนาะพี่น้องสิได้อ่าพิจารณาถือเนาะพี่น้องเนาะแนวทางพ่อใจดีจับคู่ให้พี่ให้น้องเด้อพี่น้องมักพี่น้องก็จัดได้เลยพี่น้องนะครับเนาะเนี่ยพี่น้องแนวทางพ่อใจดีสิ่งใดดีๆสิ่งใดน่าลงทุนน่ามาพ่อใจดีก็สรรหามาให้พี่ให้น้องพี่น้องเลขตัวนี้น่าลงทุนมากที่สุดพี่น้องนะครับในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พี่น้องนะครับในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์น่าลงทุนที่สุดพี่น้องเลขสามตัวเม็ดเดียวพี่น้องนะครับเนาะพ่อใจดีให้สามตัวเม็ดเดียวพี่น้องนะครับนะครับ
有有有
สี่สามหนึ่งพี่น้องนะครับสี่สามหนึ่งของพ่อใจดีที่เอาคัดสรรมาเป็นพิเศษเอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณาอีกเทื่อนึงถืกตาต้องใจพี่น้องบ่นะครับเนาะถ้าถืกตาต้องใจก็จัดพี่น้องคัดกับพานเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนำแน่ก็แล้วกันพี่น้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องครับมาเบิ่งส่วนล่างพี่น้องนะครับมาเบิ่งส่วนล่างเนาะส่วนล่างอันนี้เลขสามตัวนี่พี่น้องเลขสามตัวให้พี่น้องไปตัดเอาเด้อถ้าพี่น้องมักถ้ามักตรงๆก็ใส่หกหางไปเลยพี่น้องเลขสามตัวถ้ามักสี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสามสามหนึ่งก็พี่น้องก็ตัดเอาสี่สามสามสี่อยู่ในนี่แหละพี่น้องบริเวณสามตัวนี่ให้พี่น้องตัดจับใส่กันเอาพี่น้องมักจังใดกะให้พี่น้องจัดเอาพิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะจังใดพ่อใจดีกะ สามสี่หนึ่งมาแน่นอนพี่น้องนะครับเนาะอ่าพี่น้องครับมาเบิ่งส่วนล่างพี่น้องส่วนล่างเนาะ ล่างวิ่งล่างเนาะพี่น้องเนาะ วิ่ง ล่าง วิ่งล่างพี่น้อง วิ่งล่างศูนย์พี่น้อง นะครับวิ่งล่างศูนย์พี่น้องโตเด่นพี่น้องนะครับเนาะ โตเด่นคือวิ่งล่างศูนย์พี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางได้พี่น้องได้อให้พี่น้องไปพิจารณาเอา แนวทางมีเขามีหลุดได้ เลข เพราะว่าผู้ใดสำนักใดก็สร้างพี่น้องบ่สามารถการันตีได้เนาะ เออ เลขออกอยู่บางกอกคนบอกอยู่บ้านนอกพี่น้องนะครับเนาะ ให้พี่น้องมาเบิ่งการจับคู่เลขล่างของพ่อใจดีพี่น้องเนาะ เลขล่างเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเดี๋ยวพ่อใจดีจับให้ได้พี่น้องเด้อ พ่อใจดีจับให้เลขบ่งามได้พี่น้อง เลขไม่สวยก็รวยได้พี่น้องนะครับเนาะ นะครับ นี่ครับผม เลขบ่งามพี่น้อง นะครับ เลขบ่งามเลขบ่สวยดอกพี่น้อง แต่มาแห้งเหลือเกิน นะครับ นี่คือแนวทางของพ่อใจดีพี่น้องนะครับ นี่ครับแนวทางพ่อใจดีงวดวันที่สิบหกกุมภาพี่น้อง สองห้าหกเจ็ดหกเจ็ดพี่น้องวิ่งบนหนึ่งสามตัวเม็ดเดียว สามสี่หนึ่ง วิ่งล่างศูนย์พี่น้อง จับคู่ให้สองตัวคือหนึ่งศูนย์พี่น้อง พี่น้องครับเลขหนึ่งศูนย์นี่พี่น้องงามพี่น้อง สิบคอรอร้อนมาบ่หูเมือพี่น้อง ผู้ใดซื้อได้ผู้นั้นสิได้นั่งวังว่าซะเด้เพิ่นว่า เอาพี่น้องครับแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนำแน่ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวคลิปหน้าสิพ้อกับพ่อใจดีใหม่นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับบ่มีหยังมากมายพี่น้อง มีแต่ความหวังดี เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะเอาใส่โลโก้พ่อใจดีจักหน่อยกันพ่อใจดี นะครับเนาะ นะครับ อ่าพี่น้องพ่อใจดีเนาะพี่น้องเนาะเอาฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องพ่อใจดีสิมีผลงานสั่งผลงานให้พี่น้องได้ มีความชื่นชอบ บ่พี่น้องอ่ะคอยติดตามกันต่อไปสำหรับวันที่สิบหกกุมภาพันธ์อย่าลืมพี่น้องจัดให้ได้ จัดให้เป็นพี่น้องสามสี่หนึ่งเลขล่างเม็ดเดียวคือหนึ่งศูนย์พี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี้แหละครับคลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ